บางครั้งเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็เริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ ที่ดูไม่สำคัญอย่างสิ้นเชิง ดนตรี intro ขึ้นเบาๆ ผมชื่อช่างเถอะ ชื่อผมมันก็ไม่ได้มีความหมายอะไร ขนาดนั้นในตอนนี้หรอกครับ แต่สิ่งที่ผมจะเล่าให้ฟัง มันคือเรื่องราวที่ไม่ได้อยู่ในตำราเรียนเล่มไหน เรื่องราวของสงครามที่มองไม่เห็น ที่เริ่มต้นขึ้นเมื่อนานมาแล้ว สวัสดีครับ รับยินดีต้อนรับสู่ Weapons History World ช่องที่จะพาคุณเจาะลึกทุกประวัติศาสตร์ของอาวุธ และยุทโธปกรณ์ทางทหารที่ไม่ได้มีแค่เรื่องราวบนสมรภูมิรบเท่านั้น แต่ก่อนจะไปถึงสงครามใหญ่ ๆ ที่คุณเคยได้ยิน ผมอยากพาคุณย้อนกลับไปในยุค ที่สงครามไซเบอร์ยังเป็นเพียงแค่เรื่องในนิยายวิทยาศาสตร์ ยุคที่อาวุธที่ทรงพลังที่สุดถูกบรรจุอยู่ในแผ่นพลาสติก อีกสี่เหลี่ยมเล็ก ๆ ที่เรียกว่า floppy disk คุณเห็นไหมครับ แค่แผ่น floppy disk เก่าๆ แผ่นเดียวก็สามารถสร้างความปั่นป่วนไปทั่วโลกได้แล้ว ในยุคนั้นมันคือจุดเริ่มต้นของการบุกรุกทางดิจิทัลครั้งแรก ๆ ที่ผมเองก็มีส่วนร่วม ย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ผมยังเป็นแค่เด็กหนุ่มคนหนึ่งที่หลงใหลในโลกของคอมพิวเตอร์ และเครือข่าย ผมได้เข้าไปปิวอีนกกลุ่มแฮกเกอร์เล็ก ๆ ที่เรียก เชื่อว่าข้อมูลควรเป็นของทุกคน และรัฐบาลหรือองค์กรใหญ่ ๆ ไม่ควรมีสิทธิ์กักเก็บมันไว้เพียงผู้เดียว ในตอนนั้นการแฮ็กยังไม่ใช่เรื่องที่จริงจังเหมือนตอนนี้ มันเป็นเหมือนเกมท้าทายที่ไร้เดียงสา เราแค่ต้องการพิสูจน์ว่าเราทำได้ เราใช้ทักษะที่เรามีเจาะเข้าไปในระบบของมหาวิทยาลัยของบริษัทเล็กๆ และทิ้งลายเซ็นไว้เพื่อประกาศศักดา แต่แล้ววันหนึ่งทุกอย่างก็เปลี่ยนไป รุ่นพี่คนหนึ่งในกลุ่มเราได้รับคำขอจากใครบางคนที่ไม่รู้จัก เขาต้องการให้เราช่วยทดสอบความปลอดภัยของระบบคอมพิวเตอร์ของหน่วยงานหนึ่ง ซึ่งตอนนั้นพวกเราก็ไม่รู้หรอกครับว่ามันคืออะไรกันแน่ แต่พวกเราก็รับงานมาด้วยความคึกคะนอง มันคือการเริ่มต้นของอาวุธไซเบอร์ที่แท้จริง และเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดที่ผมจะเล่าให้ฟัง เราเริ่มจากการสร้างโค้ดที่ไม่ซับซ้อนนัก มันถูกออกแบบมาเพื่อสอดแนมและเก็บข้อมูลเท่านั้น แต่แล้วลูกค้าของเราก็กลับมาพร้อมกับคำขอใหม่ คำขอที่เปลี่ยนโค้ดของเราให้กลายเป็นอาวุธที่แท้จริง เราต้องเขียนโค้ดที่สามารถปิดการทำงานของระบบควบคุมการจ่ายไฟในเมืองแห่งหนึ่งได้ ชีวิตคนจริง ๆ และนั่นคือสิ่งที่ทำให้ผมรู้ว่า ความสนุกที่เราเคยมี มันกำลังจะกลายเป็นความผิดพลาดที่ไม่สามารถแก้ไขได้อีกต่อไป ผมยังคงจำวันที่เราต้องปล่อยโค้ดตัวนั้นได้ มันเป็นวันฝนตกหนัก ทุกคนในกลุ่มเราเงียบผิดปกติ ไม่มีใครพูดอะไร เราเฝ้ามองหน้าจอคอมพิวเตอร์ที่แสดงแผนที่เมือง พร้อมกับจุดสีแดงเล็ก ๆ ที่กำลังกระพริบอยู่ นั่นคือจุดที่เรากำลังจะโจมตี ลูกค้าของเราบอกว่ามันคือการทดสอบ แต่ผมไม่เชื่ออย่างนั้น เราสร้างไวรัสที่ถูกออกแบบมาเพื่อโจมตีระบบ S CADA Supervisory Control and Data Acquisition ซึ่งเป็นระบบควบคุมโครงสร้างพื้นฐานสำคัญของเมือง มันเป็นไวรัสที่ถูกออกแบบมาเพื่อมองเห็นและทำลายโดยไร้ซึ่งความเมตตา มันคืออาวุธไซเบอร์ตัวแรกของผม ที่ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อแค่เล่นสนุกอีกต่อไป ในขณะที่โค้ดกำลังรัน ทุกคนก็ลุ้นระทึก จู่ๆ หน้าจอก็แสดงผลว่าการโจมตีสำเร็จ จุดสีแดงบนแผนที่เมืองคา ใหญ่ๆ หายไปทีละจุด แทนที่ด้วยความมืดมิด การจ่ายไฟในเมืองแห่งนั้น ดับลงในเวลาเพียงไม่กี่วินาที ความเงียบสงบในห้องควบคุมของเราถูกแทนที่ด้วยเสียงคำรามของพายุที่ดังเข้ามาจากด้านนอก และเสียงความว่างเปล่าที่ดังอยู่ในใจผม มันเป็นครั้งแรกที่ผมรู้สึก ความโกลาแล้วความหวาดกลัว เพียงเพราะโค้ดของเรา แต่รุ่นพี่ของผมกลับมองมันเป็นชัยชนะ เขายิ้มอย่างภูมิใจ พร้อมกับกล่าวว่า นี่ไงนี่คือพลังที่แท้จริงของเรา ผมมองหน้าเขาด้วยความรู้สึกที่ผสมปนเปกันระหว่างความกลัวและความรู้สึกผิด เขายังคงไร้เดียงสา เขายังคงคิดว่านี่เป็นแค่เกม แต่ผมรู้แล้วว่าเรากำลังเล่นกับไฟ หลังจากวันนั้น ผม มันก็เริ่มปลีกตัวออกจากกลุ่ม ผมรู้สึกว่าเส้นแบ่งระหว่างความดีกับความชั่ว มันเริ่มเลื่อนลางลงทุกที ผมพยายามเตือนเพื่อนๆว่าสิ่งที่เราทำมันไม่ใช่แค่เรื่องเล่นๆ แต่มันก็ไม่มีใครฟังผม พวกเขาต่างหลงระเริงไปกับอำนาจที่พวกเขาเพิ่งค้นพบ และนั่นคือช่วงเวลาที่ผมต้องตัดสินใจว่า ผมจะไปต่อ หรือจะพอแค่นี้ ผมทิ้ง The Ghost of Wise ไว้เบื้องหลัง และเข้าสู่เส้นทางที่ตรงกันข้ามโดยสิ้นเชิง ผมสมัครเข้าร่วมหน่วยงานไซเบอร์ของกองทัพ มันคือความสำนึกผิดที่พาผมมาที่นี่ ผมอยากจะใช้ความสามารถของตัวเองในทางที่ถูกที่ควร ผมอยากจะปกป้องสิ่งที่ผมเคยทำลาย ในหน่วยงานนี้ ผมได้เรียนรู้ว่า โลกของสงครามไซเบอร์ไม่ได้มีแค่พวกแฮกเกอร์ที่นั่งเขียนโค้ดอยู่ ในห้องมืดมืดอีกต่อไป มันคือสงครามที่แท้จริง มีการวางแผน มีกลยุทธ์ และมีอาวุธที่ถูกพัฒนามาอย่างเป็นระบบ หน่วยงานของผมถูกเรียกว่า Cyber Reconnaissance Unit ซี อาร์ ยู หน้าที่ของเราคือการสอดแนมและป้องกันการโจมตีทางไซเบอร์จากศัตรู ซึ่งในตอนนั้นเรายังไม่รู้หรอกครับว่าศัตรูที่แท้จริงของเรานั้นคือใคร เราใช้เทคโนโลยีที่ล้ำสมัยที่สุดในการสอดแนม มันผมมี Wall of Fire ที่จะตรวจจับทุกๆการเคลื่อนไหวที่ผิดปกติบนเครือข่าย เรามี Digital Sentinel ที่จะคอยปกป้องโครงสร้างพื้นฐานสำคัญของประเทศ และเราก็มี Cyber Hawk ที่จะใช้สอดแนมและติดตามกิจกรรมที่น่าสงสัย ทุกอย่างดูเป็นมืออาชีพและน่าเชื่อถือ ซึ่งมันก็ตรงกันข้ามกับสิ่งที่ผมเคยทำมาทั้งหมด ใน ซี อาร์ ยู ผมได้พบกับเจน เธอเป็นนักวิเคราะห์ข้อ สามารถอ่านโค้ดได้เหมือนกับอ่านหนังสือ เธอเป็นคนแรกที่มองทะลุความผิดพลาดเล็กๆ ในระบบป้องกันของเรา และเธอก็เป็นคนแรกที่มองทะลุความจริงที่ซ่อนอยู่ในใจผม เธอถามผมอยู่เสมอว่าทำไมคุณถึงดูเหมือนแบกอะไรบางอย่างไว้ในใจ และผมก็ทำได้แค่ยิ้มตอบ ผมไม่สามารถบอกเธอได้ว่า อาวุธที่เรากำลังต่อสู้ด้วยนั้น อาจจะมาจากมือของผมเองในอดีต ในขณะที่ผมกำลังใช้ชีวิตในฐานะผู้พิทักษ์ ผมก็ยังคงได้รับข่าวคราวจากโลกภายนอก ข่าวการโจมตีทางไซเบอร์ ที่ทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ โครงสร้างพื้นฐานของประเทศเพื่อนบ้านล้มเหลว การเงินทั่วโลกปั่นป่วน และทุกๆ การโจมตีที่เกิดขึ้น ผมก็รู้สึกเหมือนมันเป็นความผิดของผมเอง ผมรู้ว่าสิ่งที่ผมเคยสร้างขึ้น มันยังคงอยู่ในโลกใบนี้ และมันกำลังเต็มไปได้ นกข้องงานของมันอย่างเต็มที่ คืนหนึ่งในขณะที่ผมกำลังนั่งอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ในห้องทำงานของหน่วย ซี อาร์ ยู ผมก็เผลอนึกย้อนกลับไปถึงอดีต นึกถึงภาพเก่าๆ ที่ยังคงติดอยู่ในใจผม ภาพของพวกเรา The Ghost of Wires ที่กำลังนั่งอยู่บนพื้นห้องที่เต็มไปด้วยสายไฟและขยะ เราหัวเราะอย่างมีความสุข เมื่อโค้ดที่เราเขียนขึ้น สามารถเจาะเข้าไปในระบบของบริษัทใหญ่ ๆ ได้สำเร็จ เราฉลองชัยชนะอันเล็กๆ น้อยๆ ด้วยพิซซ่าราคาถูกและน้ำอัดลมกระป๋อง ในตอนนั้นเราไม่ได้คิดถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นเลย เราคิดแค่ว่ามันคือศิลปะ ศิลปะของการทำลายกำแพงดิจิตอลที่มองไม่เห็น ผมยังจำได้วันที่รุ่นพี่ของผมได้สร้างไวรัส ตัวแรกที่ไม่ได้มีเป้าหมายแค่การสอดแนม มันถูกออกแบบมาเพื่อทำลาย เขาอธิบายโค้ดของมันให้พวกเราฟังด้วยความตื่นเต้นมันจะเข้าไปอยู่ในระบบ แล้วค่อยๆ กัดกินข้อมูลเหมือนกับหนอนที่กัดกินแอปเปิลจนในที่สุดก็จะทำให้แอปเปิลเน่าเสียไปทั้งลูก เขาเปรียบเทียบมันได้อย่างน่ากลัว แต่พวกเราก็ยังคงยิ้มและปรบมือให้เขา เราไม่รู้เลยว่าหนอนที่เราสร้างขึ้น มันจะกลายเป็นอาวุธที่ทำลายชีวิตคนในภายหลัง แล้วก็มีเด็กในกลุ่มคนหนึ่งที่ผมจำหน้าเขาไม่ค่อยได้ เขาเป็นเด็กอายุน้อยที่สุด เขามองหน้าจอด้วยแววตาที่ เต็มไปด้วยความสงสัยพี่ครับ ถ้าเราทำลายระบบของพวกเขาได้แล้ว ข้อมูลของพวกเขาจะหายไปหมดเลยไหมครับ เขาถามด้วยความไร้เดียงสา รุ่นพี่ของผมก็หัวเราะตอบ ก็อาจจะแจ ใครแคร์ล่ะ มันก็แค่ข้อมูลโง่ๆเท่านั้น ในตอนนั้นผมก็หัวเราะไปด้วย แต่ตอนนี้ผมกลับรู้สึกเหมือนมีก้อนอะไรบางอย่าง มาจุกอยู่ที่คอ ข้อมูลที่เขาเรียกว่าโง่ๆไปเนี่ย มันคือความทรงจำของใครบางคน มันคืออนาคตของใครบางคน และมันก็คือชีวิตของใครบางคน และผมก็เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยทำลายมันไป ผมส่ายหัวและพยายามไล่ภาพอดีตเหล่านั้นออกจากหัว ผมหันกลับมามองหน้าจอของหน่วย ซี อาร์ ยู อีกครั้ง หน้าจอที่แสดงผลการโจมตีทางไซเบอร์ครั้งล่าสุด ครั้งนี้เป็นการโจมตีระบบธนาคารกลางของประเทศเพื่อนบ้าน และโค้ดที่ใช้โจมตีมันมีลายเซ็นที่ผมคุ้นเคยดี ลายเซ็นของ The Ghost of Wires ผมรู้ทันทีว่าเกมที่เราเคยเล่น มันยังคงดำเนินต่อไป และมันไม่ได้อยู่ในมือของผมอีกต่อไปแล้ว สถานการณ์เริ่มตึงเครียดขึ้นเรื่อยๆ การโจมตีทางไซเบอร์กลายเป็นเรื่องปกติ และไม่ใช่แค่ระบบการเงินหรือโครงสร้างพื้นฐานเท่านั้น ที่ตกเป็นเป้าหมาย แต่ระบบอาวุธทางทหารก็เริ่มถูกโจมตีด้วยเช่นกัน คืนหนึ่งสัญญาณเตือนภัยในหน่วย ซี อาร์ ยู ก็ดังขึ้น มีการโจมตีครั้งใหญ่เกิดขึ้นกับระบบควบคุมโดรนของเรา โดรนสอดแนมหลายสิบลำที่กำลังลาดตระเวน อยู่เหนือชายแดนจู่ๆก็ขาดการติดต่อพร้อมกันทั้งหมด พวกมันหายไปจากหน้าจอเรดาร์ของเราอย่างไร้ร่องรอย เหมือนกับว่าพวกมันไม่เคยมีอยู่จริง ทุกคนในห้องทำงานตื่นตระหนก นี่เป็นการโจมตีครั้งแรกที่สามารถยึดครองอาวุธของเราได้ และผู้โจมตีก็ไม่ได้มีเป้าหมาย แค่การทำให้มันหยุดทำงาน แต่พวกเขากลับควบคุมมัน และส่งมันกลับมาเพื่อโจมตีเรา อ่า ภาพจากกล้องวงจรปิดภายในฐานทัพ แสดงให้เห็นโดรนหลายลำที่ถูกควบคุมจากระยะไกล พวกมันบินวนอยู่เหนือฐานทัพของเราอย่างอันตรายเหมือนกับนกที่กำลังจ้องเหยื่อ โชคดีที่เรามีระบบป้องกันทางกายภาพที่ดีพอที่จะยิงพวกมันร่วงลงมาก่อนที่จะสร้างความเสียหายได้ แต่ความรู้สึกพ่ายแพ้ก็ยังคงอยู่ หัวหน้าหน่วยของผมเรียกประชุมฉุกเฉินทันที ด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ ใครบางคนกำลังจะยกระดับสงครามดิจิทัลนี้ไปอีกขั้น และในระหว่างการประชุม เจนเธอนั่งดูข้อมูลการโจมตีอย่างเงียบๆ เธอเงยหน้าขึ้นมามองผม แล้วพูดว่าโค้ดที่ใช้โจมตี มันมีลักษณะคล้ายกับโค้ดที่ถูกใช้ในการโจมตีระบบจ่ายไฟเมื่อหลายปีก่อน เธอไม่ได้พูดถึงเรื่องที่ผมเคยอยู่ในกลุ่ม The Ghost of Wires แต่เธอพูดถึงรูปแบบโอของโค้ดซึ่งเป็นลายเซ็นที่ผมไม่เคยลืม ผมรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังบีบรัดหัวใจผมเอาไว้ ผมพยายามควบคุมสีหน้า และทำเป็นว่าผมไม่รู้เรื่องอะไร แต่ในใจผมรู้ดีว่ามันคืออดีตที่กำลังตามมาหลอกหลอนผม หลังจากเหตุการณ์โดรนหน่วยของเราก็เริ่มสืบสวนอย่างจริงจัง เราเริ่มไล่ล่าผู้โจมตี และทุกๆข้อมูลที่เราพบ ก็ยิ่งทำให้ผมรู้สึกแย่ลงไปทุกที เราพบว่าลายเซ็นของโค้ดนั้นมันไม่ได้มาจากแฮกเกอร์อิสระคนไหน แต่มันมาจากหน่วยงานลับของรัฐบาลแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นลูกค้าที่ติดต่อกับ The Ghost of Wires เมื่อหลายปีก่อน พวกเขาได้ใช้อาวุธที่เราสร้างขึ้น และพัฒนาต่อยอดไปจนกลายเป็นเครื่องมือทำลายล้างที่ทรงพลัง ผมได้แต่นั่งดูข้อมูล และรู้สึกเหมือนกับว่าโลกทั้งใบกำลังพังทลายลงตรงหน้า ความผิดที่ผมเคยมองว่าเล็กน้อยในอดีต มันได้เติบโตขึ้น กลายเป็นปีศาจร้ายที่กำลังจะทำลายโลก เจนเข้ามาในห้องทำงานของผมในตอนนั้น เธอไม่ได้พูดอะไร เธอแค่ยื่นเอกสารฉบับหนึ่งให้ผมดู มันคือเอกสาร รีวิเคราะห์การโจมตี เธอชี้ไปที่บรรทัดสุดท้ายของโค้ด มันมีอะไรบางอย่างที่แปลกๆ มันเหมือนกับว่าโค้ดนี้ถูกเขียนโดยใครบางคนที่คุ้นเคยกับระบบของเราเป็นอย่างดี เธอพูดด้วยน้ำเสียงที่จริงจัง ผมอ่านบรรทัดนั้นซ้ำแล้วซ้ำอีก มันคือลายเซ็นของผมเอง ผมคิดในใจผมเคยใส่ลายเซ็นเล็กๆ น้อยๆ ไว้ในโค้ดทุกตัวที่ผมเขียนขึ้นในอดีต มันเป็นเหมือนกับชื่อของผมทำลายโลก เจนมองมาที่ผมด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความสงสัย คุณรู้เรื่องนี้ใช่ไหม เธอถาม คุณเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ใช่ไหม ผมได้แต่นั่งเงียบ ผมไม่รู้จะพูดอะไร ผมไม่สามารถปฏิเสธได้ เพราะทุกสิ่งที่เธอพูดมันคือความจริง ผมขอโทษ ผมพูดได้แค่นั้น ผมเคยเป็นหนึ่งในพวกเขา ผมเคยสร้างมันขึ้นมา เจนไม่ได้พูดอะไร เธอแค่เดินออกจากห้องไปอย่างหนึ่งมี เงียบๆ ผมรู้ว่าความไว้วางใจที่ผมเคยได้รับจากเธอ มันได้พังทลายลงไปในพริบตา และผมก็ต้องแบกรับความจริงที่หนักอึ้งนี้ไว้เพียงลำพัง หลังจากที่ผมสารภาพกับเจน สิ่งที่เกิดขึ้นก็เป็นไปตามที่ผมคาดไว้ ผมถูกเรียกตัวเข้าห้องสอบสวนพวกเขา ถามผมเกี่ยวกับอดีต ถามผมเกี่ยวกับ The Ghost of Wires ถามผมว่าผมเคยสร้างอาวุธไซเบอร์อะไรขึ้นมาบ้าง ผมเล่าให้พวกเขาฟังทั้งหมด เล่าเรื่องราวของพวกเรา เล่าเรื่องราวของลูกค้าที่เราไม่เคยรู้จัก เล่าเรื่องราวของไวรัสที่ถูกออกแบบมาเพื่อทำลายระบบจ่ายไฟ ผมเล่าทุกอย่างที่ผมจำได้ แต่พวกเขาก็ยังคงไม่เชื่อผม อาร์ เอ็น คุณกำลังโกหก หัวหน้าหน่วยของผมพูดด้วยน้ำเสียงที่เย็นชา คุณคิดว่าเราจะเชื่อเรื่องราวที่ไม่มีหลักฐานแบบนี้เหรอ อาร์ เอ็น ผมไม่ได้โกหก ผมพูดด้วยน้ำเสียงที่มั่นคง ผมรู้ว่ามันฟังดูเหลือเชื่อ แต่ผมสาบานได้ว่ามันคือเรื่องจริง อาร์ เอ็น แต่แล้วเจนก็เดินเข้ามาในห้อง เธอถือแฟ้มเอกสารฉบับหนึ่งอยู่ในมือเธอ ไม่ได้มองหน้าผม เธอแค่หันไปพูดกับหัวหน้าหน่วยของผมว่า ฉันเชื่อเขาค่ะ อาร์ เอ็น ทุกคนในห้องตกใจ รวมถึงผมด้วย ผมไม่เข้าใจว่าทำไมเธอถึงเชื่อผม ทั้งๆที่ผมทำให้เธอผิดหวังมากขนาดนี้ ฉันตรวจสอบโค้ดที่เขาเขียนขึ้น เธอกล่าวต่อ มันมีลายเซ็นที่ไม่เหมือนใคร มันคือลายเซ็นของเขาจริง ๆ และมันก็ตรงกับโค้ดที่เรากำลังตามหา อาร์ เอ็น เธอหันมามองผมแล้วพูดว่า คุณอาจจะเคยอดีต แต่ตอนนี้คุณก็กำลังพยายามแก้ไขมันอยู่ไม่ใช่หรอ คำพูดของเธอเหมือนกับสายน้ำที่หลั่งไหลเข้ามาในหัวใจที่แห้งผากของผม ผมไม่เคยคิดว่าจะมีใครให้อภัยผมได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ผมทำให้ผิดหวัง แต่เธอกลับเชื่อในโอกาสครั้งที่สอง เธอมองเห็นความดีที่ยังหลงเหลืออยู่ในตัวผม และเธอก็พร้อมที่จะให้โอกาสผมได้แก้ไขมัน หลังจากที่ผมได้รับการให้อภัยครับ ผมก็ถูกส่งตัวไปทำงานในส่วนที่ลับที่สุดของหน่วย ซี อาร์ ยู ซึ่งเป็นส่วนที่ทำหน้าที่ซ่อมแซม และกู้คืนระบบที่ถูกทำลาย เป้าหมายของเราคือการกำจัดอาวุธไซเบอร์ที่เราเคยสร้างขึ้นมา ผมใช้เวลาหลายเดือนในการตามหาร่องรอยของไวรัสตัวนั้น มันเป็นงานที่ยากลำบาก เพราะหลังจากที่มันทำลายเป้าหมายแล้ว มันก็จะลบตัวเอง คิงไม่มีใครสามารถตามหาที่มาของมันได้ ยกเว้นคนที่สร้างมันขึ้นมา ผมใช้ลายเซ็นของผมเองเป็นเครื่องมือในการตามหา ผมสามารถมองเห็นร่องรอยของโค้ดที่ผมเคยเขียนได้ มันเหมือนกับว่าผมกำลังเดินตามเงาของตัวเองในอดีต และในที่สุดผมก็พบมัน มันไม่ได้ถูกลบทิ้งไปอย่างสมบูรณ์ แต่มันยังคงหลับไหลอยู่ในระบบเก่าๆ ที่ไม่มีใครสนใจมันเหมือน กับผีที่ยังคงเฝ้ารอเวลาที่จะตื่นขึ้นมาอีกครั้ง ผมใช้ความสามารถของตัวเองในการปลุกมันขึ้นมาและควบคุมมัน ผมรู้ว่านี่เป็นการกระทำที่อันตราย แต่ผมก็ไม่มีทางเลือกอื่น ถ้าผมไม่ทำใครบางคนก็อาจจะใช้มันเพื่อทำลายโลกอีกครั้ง ในขณะที่ผมกำลังทำงาน เจนก็เข้ามาในห้อง เธอนั่งอยู่ข้างๆผม และมองดูหน้าจอคอมพิวเตอร์ที่แสดงผลของไวรัส นี่ที่บาวิลถึงแม้ว่ามันจะถูกใช้ในทางที่ผิด แต่โค้ดนี้มันถูกสร้างขึ้นด้วยความรักในศิลปะการเขียนโค้ดจริง ๆ คำพูดของเธอทำให้ผมน้ำตาไหล ผมไม่เคยคิดว่าจะมีใครมองเห็นความสวยงามในความผิดพลาดของผม แต่เธอกลับมองเห็นมัน เธอไม่ได้ตัดสินผมจากสิ่งที่ผมทำ แต่เธอตัดสินผมจากสิ่งที่ผมเป็น และเธอก็ให้โอกาสผมได้ชำระล้างมัน ได้นำศิลปะที่ผมเคยสร้างขึ้นมาใช้ในทางที่ถูกที่ควร เราสามารถลบโค้ดที่ผมเคยสร้างขึ้นได้ในที่สุด แต่เราไม่ได้ลบมันทิ้งไปอย่างสมบูรณ์ เรานำแก่นของมัน ซึ่งเป็นส่วนที่ทรงพลังและงดงามที่สุด มาพัฒนาต่อยอดให้เป็นระบบป้องกัน R เราสร้าง Digital Guardian ระบบป้องกันทางไซเบอร์ที่ทรงพลังที่สุดในโลก มันถูกสร้างขึ้นจากความผิดพลาดในอดีต และมันก็ถูกออกแบบมาเพื่อปกป้องสิ่งที่เคยถูกทำลาย R และยุทที่สอง Transpare Transpare เราก็พบว่าผู้โจมตีที่เราตามหามาโดยตลอด พวกเขาไม่ได้มีเป้าหมายที่จะทำลายโลก แต่พวกเขาต้องการเตือน พวกเขาต้องการให้ทุกคนรู้ว่าอาวุธที่แท้จริงในโลกยุคดิจิตอลมันน่ากลัวขนาดไหน พวกเขาเป็นผู้สร้างที่กลับใจ และเลือกที่จะใช้วิธีที่รุนแรงเพื่อสั่งสอนโลก เราได้พูดคุยกับพวกเขา และพวกเขาก็พร้อมที่จะหยุด พวกเขาพร้อมที่จะมอบอาวุธเทิมทั้งหมดที่พวกเขาสร้างขึ้นให้เราเพื่อให้เรานำไปทำลาย หรือพัฒนาต่อยอด เราได้เรียนรู้ว่าในสงครามไซเบอร์นี้มันไม่ได้มีแค่ผู้สร้างและผู้ทำลาย แต่มันยังมีผู้แก้ไขที่พร้อมจะใช้ความสามารถของตัวเองเพื่อชำระล้างความผิดพลาดในอดีต และสร้างสรรค์สิ่งใหม่ที่ดีกว่าขึ้นมา มันเป็นบทเรียนที่ผมต้องใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อเรียนรู้ จนถึงตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมเล่าให้ฟัง มันอาจจะเป็นเรื่องจริง หรืออาจจะเป็นแค่เรื่องที่ผมสร้างขึ้นมา ผมเองก็ไม่แน่ใจนักว่าในท้ายที่สุดแล้วความจริงมันคืออะไรกันแน่ เพราะความจริงของผมมันถูกบิดเบือนด้วยความรู้สึกผิดมาตลอด แต่สิ่งหนึ่งที่ผมรู้มันคือจุดบรรจบของโชคชะตา เรื่องราวของผม เรื่องราวของเจน และเรื่องราวของผู้สิก ร่างคนอื่นๆ มันได้มาบรรจบกันตรงนี้ ตรงที่อดีต ปัจจุบันและอนาคตกำลังจะถูกเขียนขึ้นใหม่พร้อมๆกัน เราได้ให้โอกาสครั้งที่สองแก่กันและกัน และเราก็ได้ให้โอกาสครั้งที่สองกับโลก เราได้เรียนรู้ว่าอาวุธที่ทรงพลังที่สุดในโลก มันไม่ใช่โค้ดที่ทำลายล้าง แต่มันคือการให้อภัยที่สามารถสร้างสรรค์สิ่งใหม่ ๆ ได้ ผมไม่รู้ว่าเรื่องราวของสงครามไซเบอร์นี้จะจบลงเมื่อไหร่ แต่ผมรู้ว่าในวันนี้เราได้เลือกที่จะใช้ความสามารถของเราในการสร้างไม่ใช่ทำลาย และผมก็หวังว่าทุกคนจะทำเช่นนั้นเช่นกัน เรื่องราวที่ผมเล่าให้ฟังอาจจะยังไม่จบลง แต่รายการ Weapons History World ของเราก็ต้องจบลงเพียงเท่านี้ก่อน และถ้าคุณอยากจะเรียนรู้เรื่องราวที่ซ่อนเร้นอื่น ๆ ของโลกนี้ อย่าลืมกด subscribe แล้ว เกี่ยวกับอาวุธไซเบอร์ หรือเรื่องราวที่ผมเล่าให้ฟัง อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับ ผมจะรออ่านทุกความคิดเห็นเลย แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ